เอาละพี่ซีตอนนี้เรากลับกันไปแล้วนะพี่นะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็กลับมาอยู่ในเกม pubg นะโอ้โหตกใจดูว่าจะตัดเข้า pubg เออเฮ้ยจะตัดเข้า pubg แล้วกูบอกเลยนะนานๆที่จะมี จี ที เอ อย่างเงี้ยแล้วอยู่ๆก็หักหลังกันอ่ะอาจจะได้หายก็ได้นะพี่นะฮะ
เออ
คิดว่าไงวะเฮ้ยกูบางทีก็มึงก็บั่นไส้ใช่ไหมฮะ
เออใช่ใช่ใช่
คือมึงมึงมีมึงมีต่อมนี่อยู่ในร่างกายว่าต่อมต่อมเขาเรียกว่าต่อมขวางโลกอ่ะ
เฮ้ยมีดิมีมี
ฮะ มีใช่ไหมเออมึงเป็นพวกแบบว่าอะไรที่แบบว่าตามกระแสแล้วแบบมึงจะรู้สึกหมั่นไส้เพราะว่า
มี เออ
เออกูรู้สึกมันซ่อนอยู่หลังต่อมไทรอยด์กูอะเวลาเห็นอะไรว่าแล้วต่อมเหี้ยนี่จะบวมออกมาก็แต่ว่าบวมแล้วรู้สึกว่าไม่เห็นจะสนุกเลยเกมนั้นอะประมาณนั้นอะไม่เห็นจะน่าเล่นเลยหมั่นไส้ว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวอยู่นิ่งๆนะนายนายอยู่นิ่งๆนะเพื่อน
อะไรวะ
ขอร้องข้างล่างอะนิ่งๆเลยนิ่งๆดีนิ่งๆดีโอเคมันกำลังเดินมันกำลังเดินมันกำลังเดิน
เฮ้ยละเว้ย
ไม่ขนาดนั้นแล้ว ตายซะข้าปิดปากอะไอ้เอาพวกมึงเอาพวกมึงเห็นกูอะพวกมึงเห็นกูอะ
มีปืน นายนายฮัลโหล
ปืนเหรอ
นายมีปืนอ่ะ
นายมีปืนด้วยเหรอ
เออเออลงลงไปคุยลงไปคุย
แต่ทำไมนายโก้จังเลย
เอ้ยก็ไปรถ
ใครมีปืน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวรถผมเดี๋ยวเดี๋ยวรถผม
อ๋อรถเพื่อนผม
ไอ้โตโยต้าโตโยต้า
อ๋อ
ไอ้โตโยต้าโตโยต้า
เอ้ยกูดีกูดีกูดี
ไอ้กูไอ้มันดูแล ไอ้มันตามมึงไปหมดแล้วมันลืมกูแล้วพี่มันลืมกูแล้ว
เอ้ ย
โอ้นาย
พี่
เอ้ยกูไปรับมึงบูมกูกลับไปรับมึงกู
นี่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 กู
ไม่เอา
กลับไปรับมึง
จะยิงมึง
ไม่ยิงนายไม่ยิงไม่ยิง
นี่กูจะยิงมึงกูจะยิงมึง โดน ปิดปากข้าปิดปากข้าปิดปาก
เฮ้ยบูมบูมช่วยกูด้วยบูมช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
ไอ้พี่ไอ้พี่ไอ้พี่มึงเหมือนในนั้นเลยเพจเฮียขับรถเลยพี่
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
เฮ้ยบูมช่วยกูด้ว ย
ไอ้มึงเหมือนคนในเพจเฮียขับรถเลย
ไอ้บูมช่วยกูด้วย
ไอ้กูจะช่วยมึงยังไงแล้ว
ไอ้มึงยิงมันดิยิงมันยิงมันเดี๋ยวกูเล่นม่วงแล้วกันขับเข้าไปก็โดดลงรถแล้วก็หายไปเลยไง
โอ้ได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 ้เอาอย่างพี่
เออเอาเลยเอาเลยเอาเลย
จะพาเราไปไหนอ่ะ
ในขนาดนั้น มึงก็ลงรถสิ
เฮ้ยไอ้กูหายไปแล้ว
เอาละหายไปทั้งรถเลยไอ้พี่คนเหี้ยอะไร
ไอ้พวกไอ้พวกนี้ก็คิดว่าแบนบินอย่างนั้นอ่ะ
เออนี่มึงคิดมึงเป็นแอดมินด
ไอ้เดี๋ยวรถโผล่มาแล้วรถโผล่มาแล้ว
ิ เฮ้ยมึงมึงดูอะไรมึงดูอะไรกูกูจะเนียนด้วยกูจะเนียนพี่มึงดูนะกูอยู่ในกูอยู่ในร้านปืนด้วยพี่ นี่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 เนียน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 ว่ากูแอบเข้าไปในร้านปืนนะ แล้วก็หายตัวหายตัวโอเคเนียนป่ะ เนียนป่ะ
เนียน
เนียนได้ไหมเนียนได้ไหมแค่นี้ก็ไม่มีใครสงสัยแล้วแล้วเว้ยเหมือนมึงปุ๊บแล้วก็เซิร์ฟแหลกแล้วมาอยู่ในร้านปืนแล้วแอบยิงพวกมันไงฮะโอ้สร้างสถานการณ์ไงพี่ไปดูดูดูมันคิดว่าเราอยู่มึงเห็นป่ะดูดูดูมัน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 เล็กกันใหญ่เลยพี่ โอ้โห ย โอ้ตำรวจแม่งเยอะมากเลยอะพี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกคนนะโอ้โหดูมันเอารถไปทุกคนเลยโคตรเยอะเลยพี่มึงมาเกิดตรงนี้เลยอะ
อ๋อ
ไอ้
ออกออกจากพื้นที่ด้วยนะฮะออก
พี่ ไอ้ก้อน
ไอ้เรื่องกูกำลังโหลดอยู่กูไม่เห็นอะไรทั้งนั้น
มึงอยู่ไหนวะ
ในหน้ารถเลยร้านขายรถอะ
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้กูชอบรถกระบะคันนี้ว่ะไฮลักวีโก้ เท่ชิบหายเลยอ่ะเอารถแบบนี้เข้ามาได้ด้วยเหรอพี่ฮะ
ได้ดิ
ไม่ได้ใครวิ่งอยู่อ่ะ <laughs> มึงเจอแน่เพจเฮียขับรถ
เอ้ยตำรวจวู
เฮียขับรถไง ไหลเลย นี่ ชักปืนเหรอขึ้นขึ้นกระบะไหมขึ้นกระบะเปล่าขึ้นกระบะเปล่า
เฮ้ยบุมตำรวจมา
เฮ้ย เฮ้ยอำพรางศพพี่กูอำพรางศพอยู่พี่กูอำพรางศพแล้วพี่ เห็นป่ะไม่มีศพแล้ว
ไอ้บุมมันยิงปืนบุมหนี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 
เอ้ ย ไอ้รถกากจังวะไอ้รถกากจังวะพี่รถกากจังวะ
เฮ้ยบุมแย่แล้วบุมทำไงอ่ะ
โอ้ ย นี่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 ยิงเลยยิงเลยยิงยิงมันยิงมันพี่ยิงมันดิ
โอ้ ย กูล่วงกูล่วงรอรอรอกูหายช็อตก่อนเดี๋ยวกูยิงให้
โอ้
เฮ้ยเข้ากลางขมับเลยได้ยินเสียงด้วยกูวิ่งหนีกูวิ่งหนี
เข้าหัว
อ้าวมันยิงกูตายแล้ว
เฮ้ยพี่ในขณะนั้นเองอ่ะ ฮึบ
ในขณะนี้ก็กูไหวไปแล้ว
ไอ้สุเรศมากเลยอ่ะพี่ดูฮะ
ไอ้บุม ปลอมตัวปลอมตัวบุม เริ่มต้นชีวิตใหม่เหอะไม่ไหวอะตำรวจมันเยอะ
ไอ้ตอนเป็นผู้หญิงไงพี่
เออมาหากูมาหากูมาหากู
แผน แผนนี้ได้ผลเสมอเว้ยนี่เรียบร้อยเพศหญิงไงแล้วก็ใส่ผมเข้าไปอันน่าเรียบร้อยมาดามมาแล้วมาดามบูมเรียบร้อยกูกลายเป็นมาดามบูมแล้วหารถเก๋งสักคันไงรถเก๋งโง่ๆเลยพี่รถเก๋งรถเก๋งที่แบบว่าผู้หญิงขับกันน่ะเข้าใจป่ะ
มาดาม รถเก่งอ่ะ อ๋อได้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 
เออรถเก๋งที่ผู้หญิงชอบขับกันน่ะเดี๋ยวกูว่าไปหามึงนะ
รถอะไรผู้หญิงขับวะ
รถอะไรผู้หญิงขับวะไม่รู้เรื่องเลยเหรอ คิดนานคิดนาน
ไอ้เหี้ยมึงจังหวะมึงยิงกับกู enter ไม่พร้อมกันไอ้สัตว์กูลังเสกไอ้เหี้ย
คิดนานไอ้เหี้ยคิดนานมึงจะคิดรถนานเกินไปละเออเออเนี่ยสุดยอดไหนดิพาไปดิมึงอะขับไปเลย
นี่อันนี้ เออมามาขับมาขับ ไม่มึงขับมึงเป็นผู้หญิงอ่ะ
แล้วมึงไม่ใช่ผู้หญิงเลยโง่
ไม่กูไม่ได้เป็นผู้หญิงมึงรู้หน้าดินี่มันหน้าไอ้อ้ำชัดเลย
ได้เอาไว้เหี้ยละ โอ้ดูดีนะดูดูเป็นผู้หญิงขับเนาะ
เออเป็นผู้หญิงขับเลยนะ
ดูดูเป็นรถผู้หญิงขับมากเลยเฮ้ยตำรวจในเซิร์ฟมันจะเยอะเกินไปเปล่าวะกูระเบื่อจริงเลยว่ะ เฮ้ยเราวิ่งผิดเลนใช่ไหม กูว่าแล้ว
ไอ้หนีเลยมุมหนีเลยหนีออกนอกเมืองไปเลย
วิ่งผิดเลนวิ่งผิดเลนเราวิ่งผิดเลนพี่ปฏิบัติตามกฎจราจรไม่ถูกต้อง
แล้วมึงจะ แล้วมึงจะถอยหลังหนีทำไมเขาก็สงสัยมึงดิ
ไม่เขาวิ่งให้ถูกเลนไง วิ่งให้ถูกเลน
เฮ้ยไม่สงสัยด้วยเออเอ้า
ก็บอกแล้วถูกกฎจราจรไอ้โง่ อ่าพี่ไอ้นี่อะไรนี่อะไรไอ้นี่อะไรทำอะไรมึงนี่
อ๋อ
อ๋อกดผิดเอาต่อยแล้วหนีเออ อืมอืมอืม สลบสักทีไหมอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยบนหลังกูมันก็อยากต่อยด้วย
เออตำรวจยิงกันตำรวจยิงพี่พี่หยุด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 
โอ้
หยุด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 
มือกูไปแล้วกูไปแล้วไปแล้ว
ไอพี่พี่พี่มันร้อยกูยกมือแล้วพี่
กูวิ่งหนีอยู่วิ่งหนีอยู่
เลยหยุดหยุด
ปูทำอะไรสักอย่าง
ตำรวจด่าก็โอ้ยไอพี่มันเทตามกูแล้ว
เราวิวาทใน
กูหนีแล้วกูไม่อยู่
ภายในเขตโรงพยาบาลนะ
พี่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 ช่วยกูด้วยพี่กูโดนแล้วพี่ พี่กูติดคุกแน่พี่กูติดคุกแน่
มึงก็ต้องช่วยกูบูม
เฮ้ยกูกูรู้ทำไงดีพี่ นี่ไง
อะไร
ทำให้มันหลุดเกม ไอพี่คอมันค้างแล้วพี่คอมันค้างแล้วตอนนี้คอมันค้างแล้ว
ช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้นี่ใช้ได้เสมอไม่ตำรวจหลุดไปเลยไอหนึ่งสองสี่ไม่ยืนนิ่งทุกคนเลยแค่นี้ก็แค่นี้ก็ไม่มีพยานแล้วเว้ยตำรวจทุกคนยืนนิ่งหมดเลยพี่มึงมาหน้าโรงพยาบาลดิพี่
กูอยู่บนตึกกูอยู่บนตึกบนตรงโรงพยาบาลเลย
นี่นี่มึงมาดูดิมึงมาดูดิตำรวจยืนแข็งมาเลยมึงเห็นป่ะ ไอพี่ไอพี่คนที่ต่อยเราโดนรูปแล้วพี่
มาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
ไอคนที่ต่อยเราโดนรูปแล้วพี่
ตำรวจครับ
เฮ้ยโอ้โดนรวบแล้วมาแล้ว
ทำอะไรไว้
เขาต่อยผมก่อนนะครับ
ใครต่อยใครต่อย
ไปชี้หน่อยพาผมไปชี้ตัวหน่อยพาผมไปชี้ตัวหน่อยเด็กอยู่ไหนไม่รู้
ไม่ช็อตมากเลยครับไม่ช็อตมากเลย
ไม่มีใครฟังมึงแล้วติดคุกแน่ติดคุกแน่
เขาทำผมก่อนผม
เราไม่ล็อกเหรอ
ผมก็หนีไม่ได้เขาอุ้มตัวผมด้วยตำรวจ
ลงลง
อ๋อไปแล้ว
จับจับจับด้วย
ไอพี่มึงหาเรื่องอะพี่
ไอ้มึงมึงช่วยกูด้วย
ช่วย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 นี่ยืนแข็งเลยตำรวจยืนแข็งเรียบร้อยมีมันแข็งละ
เรื่องอะไรเลย
ไอ้คน
เขาก็
ไอ้กลัวมันหนีไปด้วย
เฮ้ย ให้มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ขับได้แต่ไม่มีคน ว่า มึงเหรอไม่ใช่มึงดิ
กูรถตำรวจนี่ไงชนแม่
ให้กูเห็นให้กูเห็นนะ
มาคือรถกูรถกู
ไม่มีใครสงสัยเลย
เฮ้ยเราก็เปิดหวอแล้วไปเนี่ยเขาไงไปจอดอยู่ข้างๆเขาเลย
เออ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 ใช่ใช่
เราก็เป็นตำรวจเหมือนกันไง เฮ้ยมอเตอร์ไซค์ หมายความว่าไงว่ามอเตอร์ไซค์
เออมึงเห็นว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออ
ไอ้บอลไอ้บอลบอลทีเฮดนี่มันอะไรมันโป
ไม่รู้ไม่รู้
มันหายตัวมึงเห็นป่ะ
เออ
มันทิ้งหมวกกันน็อกกับพี่
ไอ้บูมเห็นรถข้างหน้าป่ะมึงวิ่งไปขโมยไง
รถข้างหน้านั่นน่ะนะ
เออ
มึงใช้กูขโมยรถข้างหน้านั่นนะ
เออไม่ทันละไม่ทันละ
ไม่ไหวหรอกเว้ยพี่ไม่ไหวตำรวจมันเยอะถ้าเราขโมยเดี๋ยวมันจะไม่เนียนเฮ้ยเฮ้ยใครขี่อะไรวะไอ้วิวแชร์พี่พี่วิวแชร์
แล้ววะ
ข้างหน้ามึงอะไปแล้วไกลมาก
เออแล้ววะกูผมไม่ทัน
กูเห็นกูเห็นไอ้เนี่ย คนที่ขี่
เอาเวียเหรอ
ชาวเซเวียในเด็กแว่นอะ
อ๋อมันรู้แล้วบูมมันรู้แล้ว นี่ชนแม่ง
มึงขับอย่างงี้มันก็รู้สิก็
เฮ้ยกูจุกเองบุ้มกูเก่งมากเรื่องเนี้ย
เอาเอาพี่พี่มึงทิ้งกูอ่ะ
อ๋อ เอ้ยนี่กู
นี่หายตัวอะไรง้อพี่มึงต้องไปพี่มึงต้องไปแล้วกูกูไม่
ขึ้นมาขึ้นมา เออมันยิงมันยิงกูมันยิงกูบูม
กูไม่เกี่ยวแล้วพี่กูไม่เกี่ยวแล้วหนึ่งไอ้สัตว์
โอ้แล้วมึงทิ้งกูอย่างนี้เลย
มึงเอาทิ้งกูก่อนโดยการทำให้กูตกรถด้วยโง่
อ่าตกแมปอ่ะ
นี่มึงกวนตีนหรือมึงเนียนเนี่ย
กูไม่ได้กวนตีมันตกจริง อ้าวมากูอยู่มึงไม่ได้วะตรงที่มึงอยู่กูแบบกูลงแมปรัวๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนที่ยืนเปลี่ยนที่ยืนตรงตรงนี้มันล่วง
เฮียคอมกากไอ้สัตว์ไอ้ชาวเซเวียไอ้ชาวเซเวียจูนิ้วกลางให้กูวัด
ไหนวะ
พี่กูบอกแล้วพี่กูบอกแล้วมันเป็นชาวเซเวียพี่
เฮ้ยเดี๋ยวกูก็ใหม่ดีกว่ากูเป็นดินน้ำมันเหมือน pubg เลยตอนเนี้ย
ไอ้กูได้วีลแชร์แล้วกูไปแล้วกูได้วีลแชร์กูขโมยเอาชาวเซเวียวิ่งได้ด้วยเออ ฮะแข็งแรงขนาดนั้นเลยเออเฮ้ยวีลแชร์แรงจังอ่ะวีลแชร์พลังจิตเออ
เออไอ้ครูเป็นพลังจิตเหรอ
อ๋ออุ้ยความไม่เป็นไรด้วยว่ะเฮ้ยสุดยอดเลยว่ะกูว่าเนี่ยตำรวจไล่ไม่ทันแน่เว้ยจริงๆนะนี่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  ไอ้ไอ้ไอ้เดี๋ยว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 วีลแชร์กูจะรถตำรวจทีเดียวระเบิดเลยอ่ะ
อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยใครขี่รถมาลบหน้ากูวะ
อืมแรงมากเลย ชาวเซเวีย
โอ้
วีลแชร์ของชาวเซเวียที่สุดยอดไปเลยว่ะยอดเยี่ยมเลยอ่ะ
สอนได้ปะ
เออคิวคิวเฟียวคิวเฟียวขับวีลแชร์คิว ขับวีลแชร์คิดว่าเฟียวอะ
นี่นี่นี่
ไอ้โล ด
อ๋อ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 
เฮ้ยมันสอนกูกูมันสอนรถกู
เอ้ยนี่ก็ให้กูบีบไง
ไปเลย
กูลงแล้ว
นี่แหละมีวิธีนี่แหละว่าต้องใช้วิธีนี้เวลาใครซ้อนมึงอ่ะ
เฮ้ยบุมมึงกด alternate ได้ด้วยนะ
ฮะ
กด alternate เพื่อติดเทอร์โบไง
เฮ้ย what ยาย
เฮ้ยมึงเร็วมากเลยบุมมึงเร็วมากเลย
เอา เอาแย่ละเอาพี่กูแย่ ไอ้แย่กูใหญ่เลยมึงแค่นี้
เฮ้ยกูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว ยิงไม่โดนเหรอ
มึง อะไรวะไอ้
เฮ้ยยิงไม่โดนเลยโอ้ รู้จักว่ารู้จักว่า บี เอ็ม เอ็กซ์ อ่ะ
ทำไมกูยิงมันไม่โดนวะ
เฮ้ยโอ้เราได้หมดเลยโอ้อะไรเนี่ยได้แค่นี้เองเหรอวิวเย ยิงก็ไม่โดนไม่น่ากลัวหรอกเว้ย ซอกแซกที่ซาร์ไงบูม
อืมอย่างนี้ต้องเสกอุปกรณ์
เฮ้ยโดนหัวแล้วเจ็บอยู่เจ็บอยู่นี่ เหลาหัวโล้น
ไอ้มันกวนตีนจังวะ
เฮ้ยไม่โดนเลยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่โดนเลยอ่ะ
กูไม่มีสมาธิกับคำพูดมึงเนี่ยไอ้เหี้ยนี่แล้วทำไมกูถึงยิงไม่โดนสักทีวะ
มีของดีอ่ะ ไอ้เหี้ยนี่อ่ะ
ไอ้ดีแค่ไหนกันเจียวเออ
ไอ้เหี้ยนี่
โอเคไปที่ก็ต้องจบกันไปแล้วนะพี่น้องสำหรับรายการอุปเททีวีแล้วก็เกม จี ที เอ วี แล้วก็ลีซานโลเพบางหน้าของเราโอ้โหนี่นี่เหงื่อแตกเลยพี่ทำไมเล่นเกมนี้ต้องเหงื่อแตกตลอดเลยเว้ยไม่อยากจะเชื่อเลยเฮ้ยโดยเฉพาะตอนกูเจอชาวซีเวียครั้งแรกกูบอกเลยนะกูขำกากเลยเว้ย
เออ เออ
มึงแม่งไม่เห็นด้วยกูไม่อยากจะเชื่อเลยก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กันนะใครบ่าบุมแล้วก็ไปที่ก็ต้องขอบุญขอบใจกับประเทศ thank you นะจุดๆด้วยสำหรับใครที่อยากจะดูเอ่อซีรีส์ จี ที เอ วี ของเราแล้วก็ Minecraft ของเราย้อนหลังแล้วก็สามารถดูได้ในรายการ OPZ TV หรือว่าใน channel นะแล้วก็ใครที่อยากจะให้บ่าวบูมเนี่ยแล้วก็ไปซิเล่น จี ที เอ กันต่อก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆด้วยใช่ไหมพี่
ใช่แล้ว
อ่าก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้า